สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ StartYup
เพราะ Startup ไม่มีคำว่าเรียบ
ในรอบสัปดาห์นี้นะคะ ทุกท่านอยู่ด้วยกันกับ podcaster น้องหมีเช่นเคยนะจ๊ะ แล้วก็อยู่กับพี่โสพล โสพล สุภมั่งมีแห่งหลายๆอย่างนะคะ
แห่งอะไร <chuckles>
ล่าสุดนะป่าทุกท่านแอบเมานิดนึงสำหรับใครก็ตามที่เป็นแฟนคลับงานเขียนพี่โสพลอยู่แล้วนะ เราพบว่าพี่โสพลเคยเขียนมาทั้งสิ้น 9 หัวด้วยกัน
เราต้องบอกว่า9หัวนี่คือที่เขียนอยู่ currently นะ ที่เขียนอยู่ปัจจุบันป่ะ แต่ถ้าสมมุติแบบนับที่ไปแล้วก็มีอยู่นะ ก็อย่างเช่นแบบ Don't Magazine อะไรเงี้ยครับ ไม่ก็อย่างพวก The Standard นี่ผมก็ไม่ได้เขียนแล้วนะ Current ก็แบบ9อันประมาณนี้อย่างที่น้องหมีบอก
เยอะเลยล่ะค่ะ กำลังนั่งนึกว่าจริงๆอ่ะสมัยหนึ่งเขาจะมีหนังสือที่แบบออกโดยบรรณาธิการคนหนึ่ง ซึ่งเขาต้องเขียน เหมือนทุกอย่างแบบวันหนึ่งต้องเขียนให้ได้งานอย่างน้อย1ชิ้นอะไรเงี้ย
อืม
เราก็มีความรู้สึกว่ามันหนึ่งนะมันเหนื่อย แล้วถัดไปก็คือว่าเหมือนวนทำยังไงไม่ให้วนคอนเทนต์ซ้ำอ่ะเนี่ยต้องถามพี่โสพลได้ในสัก episode หนึ่งอ่ะบอกเลย
อ๋อบอกได้เลยครับคืออ่านเยอะๆคือวันนั้นก็นั่งคุยกับพี่โตมรอยู่นะคือคุยกันประเด็นนี้แหละวันนั้นปรับทุกข์กันพี่หนุ่มเขามาเชียงใหม่แล้วก็ทีนี้ ผมก็แบบเห็นเขามาพอดีก็แอบนัดเจออะไรเงี้ยครับก็นั่งคุยกันก็ไปปรับทุกข์กันเนี่ยครับเรื่องของงานมันไม่ได้ปรับทุกข์ในเชิงที่ว่าปรับทุกข์แบบโอ๊ยเป็นทุกข์จังเลยแบบเขียนหนังสืออะไรอย่างงี้นะแต่ว่าไม่ใช่แต่ว่าเหมือนคล้ายๆกับผมไปหาแนวทางอะของตัวเองคือแบบก็มีอยู่จังหวะนึงที่เรารู้สึกแบบเป็นช่วงเสลอน้องหมีรู้จักช่วงเสลอไหมช่วงเสลอมันเหมือนคล้ายๆว่าเราแบบทำงานแล้วก็เราทำงานออกมาเยอะๆใช่ป่ะแต่ว่าเราไม่มั่นใจว่างานของเราดีหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับพอมันเป็นจังหวะนั้นน่ะมันปุ๊บมันเหมือนคล้ายกับตั้งคำถามกับตัวเองอะว่าแบบกูทำถูกหรือเปล่าวะหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับพี่โตมรก็บอกคำแนะนำคำหนึ่งออกมาก็คือแบบบอกว่าให้อ่านเยอะๆแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยพยายามเขียนคอนเทนต์ของตัวเองคือแน่นอนอะการทำคอลัมน์หรือว่าการทำอะไรเงี้ยเขียนให้คนอื่นเนี่ยมันก็เป็นการเขียนให้คนอื่นใช่ไหมส่งงานให้บก.อะไรเงี้ยครับก็เขียนตามโจทย์หรือว่าประเด็นต่างๆที่น่าสนใจอะไรเงี้ยที่เขาโยนให้มาเราก็จะเขียนแต่ว่าอย่าลืมเขียนให้ตัวเองด้วยเหมือนคล้ายๆกับแบบกลับมาหาตัวเองแล้วก็เขียนในสิ่งที่ตัวเองแบบอยากจะเขียนหรือว่าอยากจะเล่าอะไรเงี้ยครับเพื่อที่มันจะทำให้เรารู้สึกว่าเนี่ยเราได้ถ่ายทอด บางส่วนของเราที่แบบเราเรียนรู้มาเนี่ยให้คนอื่นฟังอะไรเงี้ยครับซึ่งนี่แหละเขาก็แนะนำให้ผมแบบกลับมาแล้วก็กลับมานั่งเขียนคอลัมน์ของตัวเองหรือว่าแบบเขียนแบบบทความที่ตัวเองสนใจอะไรเงี้ยครับลงเพจอะไรประมาณนี้ซึ่งก็เนี่ยก็ที่ผ่านมาก็เดือนที่ผ่านมาอย่างที่เรามีเห็นนะครับก็ทำจริงจังมากขึ้นเนาะใช่
ประมาณนี้นะคะ ก็เป็นคำแนะนำเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆจากพี่โตมอนะ ซึ่งก็แอบเห็นด้วยว่าการอ่านเยอะนี่มันช่วยได้หลายประการ เอาล่ะ
ได้ครับ
แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้มาเมาเรื่องของงานเขียนนะจ๊ะ จะเห็นว่ามีบาง episode เราจะพูดเรื่องการเขียนเนาะ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องราวของบริษัทคนในประเทศไทยกว่าครึ่งหนึ่งอย่างน้อยต้องรู้จักกับบริษัทนี้หรือเคยเป็นลูกค้าทางตรงทางอ้อมของบริษัทนี้อย่างแน่นอน
ผมเชื่อว่าเนี่ยคนเนี่ยทั่วประเทศอ่ะน่าจะเคยกินนะไม่ว่าจะแบบคนที่แบบไฮโซหรือว่าอาจจะเป็นแบบคนที่เป็นชนชั้นแรงงานอะไรเงี้ยผมว่าทุกคนอ่ะน่าจะเคยกินของ product ของเขาไม่ว่าจะทางตรงหรือทางอ้อมอย่างที่น้องมีบอกอะครับเชื่อเลยจริงๆ
คือส่วนตัวเนี่ยนะติดใจในรสชาติ แต่ว่าเดี๋ยวแอบจะอยากเมาเกี่ยวกับเรื่องว่าเอ๊ะหลังๆเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าเอ้ยส่วนตัวมันเจือจางลงหรือเปล่า
<chuckles>
หรือว่าขวดมันมีขนาดเล็กลงหรือเปล่า
อืม
เป็นอะไรที่สิ่งเนี้ยเรารู้สึกว่าเราบริโภคไม่ได้บ่อยพี่ แต่เราก็จับความเปลี่ยนแปลงของตัวเองลึกๆได้ แต่ว่าจะบริโภคบ่อยไม่บ่อย มีแต่คนถามว่าบริษัทเนี้ย คือคนถามเยอะมากนะว่าทำไมเขาถึงไม่มีคู่แข่ง
มีไม่ใช่ไม่มีมี
อ๋อเหรอ เอาล่ะ
อ่า
มา
วันนี้ครับเราจะมาพูดถึงแบรนด์ Hale's Blue Boy นะครับผม Hale's Blue Boy น้ำหวานในตำนาน 63 ปีแล้วนะไม่น้อยนะ 63 ปีแล้วก็ผมไม่เห็นว่าหน้าตาของผู้ก่อตั้งคือใครนะแล้วก็ค้นหาบนอินเทอร์เน็ต Google ต่างๆนานาก็ไม่เคยเจอแล้วก็มีกำไรเมื่อ3ปีที่ผ่านมา62 63 64เนี่ยพันล้านไปเรียบร้อยแล้ว
ฮะ
พันล้าน
เดี๋ยวรวมกันพันล้าน
ไม่ใช่ปีละพันกว่าล้าน
เฮ้ยน้ำหวานอะไรขายกำไร
น้ำหวาน เออไปดูเลยในเอกสารของกรมพัฒน์คือแบบโอ้โหอะคือแบบโอ้โหเลยนะแบบว่าเฮ้ยมันขายน้ำหวานอย่างเดียวนะเว้ยแต่แบบ
โอ้โห
มันเจ๋งมากๆอะไรเงี้ยครับอ่ะวันนี้ก็เลยจะมาคุยกันเนาะว่าแบบ ตำนานมันมาเป็นยังไงอะไรอย่างงี้อาจจะไม่ใช่ Startup แต่ว่ามันเป็นบริษัทที่เรารู้สึกว่าเฮ้ย มันอยู่ได้อะแล้วมันก็สำเร็จด้วยอะไรเงี้ยครับแล้วก็มุ่งมั่นในแนวทางของตัวเองด้วยอะไรอย่างงี้โอเคเชื่อว่าคนไทยทุกคนเวลาเราพูดถึงน้ำแดงเนาะน้ำแดง <chuckles> เราพูดถึงน้ำแดงเนี่ยน้ำแดงมะนาวอะไรเงี้ยครับมันแบบ ภาพในหัวน่ะคือ Hale's Blue Boy เลยนะคือสำหรับผมอะภาพในหัวคือ Hale's Blue Boy อย่างเช่นว่าเวลาเราไปร้านอาหารหรือว่าอะไรเงี้ยครับเราสั่งน้ำแดงมะนาวอะไรเงี้ยน้ำแดงโซดามะนาวเราก็จะ expect Hale's Blue Boy มะนาวถูกไหมมันเหมือนคล้ายๆกับแบบเราบอกว่ามาม่าแต่ว่าเราหมายถึงบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอะไรเงี้ยครับพอเราพูดถึงน้ำแดงปุ๊บเนี่ยมันเหมือนน้ำแดง Hale's Blue Boy มาเลยอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าเนี่ยแบรนด์มันเป็นแบรนด์ที่ Top of mind อ่ะคือพอเราพูดปุ๊บทุกคนจะรู้จัก
แต่ส่วนตัวก็ที่พี่บอกมีคู่แข่งเราก็ยังแต่เรานึกถึงคู่แข่งเขาไม่ออกไงมันเลยเหมือนกลายเป็นอันดับหนึ่งไปนะ
มี โอเคคือในตลาดอ่ะเขามีคู่แข่งนะมันมียี่ห้ออื่นที่ไม่ใช่ Hale's Blue Boy แต่ว่ามันจะออกเป็นน้ำหวานเข้มข้นเหมือนกันนี่แหละเป็นขวดแก้วเหมือนกันยี่ห้ออื่นแต่ว่าผมจำชื่อยี่ห้อไม่ได้ละคือเมื่อก่อนผมอยู่ที่บ้านเนี่ยเวลา เราขาย Hale's Blue Boy อะไรเงี้ยครับมันก็จะมีแบรนด์อื่นๆนะที่เป็นบริษัทเหมือนคล้ายๆกับแบบว่าอ่ะลอกเขามาอะไรเงี้ยครับอาจจะหน้าตาคล้ายๆ Hale's Blue Boy แต่ไม่ใช่ Hale's Blue Boy นะคือแบบเป็นเด็กเหมือนกันแต่แบบอาจจะไม่ได้ใส่หมวกอะไรประมาณนี้ครับคือแบบ ก็เอามาขายอะไรประมาณนี้แต่ว่าขายไม่ได้คือจะถามว่าขายได้ไหมก็ขายพอที่จะได้เพราะราคาเขาถูกกว่าแต่ว่าพอให้ลูกค้าเลือกจริงๆอ่ะลูกค้าก็จะหยิบ Hale's Blue Boy ซะเป็นส่วนใหญ่ประมาณ 80-90% เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นแบรนด์ที่น่าสนใจมากเนาะก็ปัญหาคือเราไม่เคยรู้เลยนะว่าแบบเบื้องหลังของเขามาเป็นยังไงแล้วก็วันนี้ครับเดี๋ยวเราจะมาพูดกันเนาะเพราะที่จริงแล้วอ่ะ63ปีเนี่ยเขาผ่านมาตั้งแต่ต้มยำกุ้งก็ผ่านมาแล้วถูกไหมแฮมเบอร์เกอร์ก็ผ่านมาแล้วถูกป่ะ
อืม
ล่าสุดก็ไอ้โควิดก็ผ่านมาละไม่ได้มีปัญหาอะไรก็คือแบบเติบโตมาได้เรื่อยๆเลยโดยที่แบบเรารู้สึกว่าโอเคแบบมีกำไรพันล้านนี่คือแบบไม่ธรรมดาแล้วอะไรเงี้ยน้ำหวาน Hale's Blue Boy เนี่ยเป็นสินค้าพระเอกเนาะของบริษัทที่ชื่อว่า Hale's Trading ประเทศไทยจำกัดอันนี้ไม่ได้เป็นบริษัทที่อยู่ในตลาดหุ้นเนาะไม่ได้อยู่ไม่ใช่มหาชนไม่ได้มีการซื้อขายก็ โดยข้อมูลของคอมพัสเนี่ยเขาบอกว่า ช่วงที่ 2-3 ปีที่ผ่านมา62 63 64เนาะก็จะมีกำไรเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 1,000 ล้านบาทนะครับทุกปีก่อนหน้านั้นน่ะอยู่ที่ประมาณ400 500ประมาณ400 500มันมาเพิ่มตรงปี59ไปปี60ที่เขาขยายไปประเทศจีน แล้วก็สร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำจากตรงนู้นด้วยอะไรเงี้ยครับตรงนี้ก็ นะครับเริ่มต้นจากร้านโชห่วยสี่พี่น้องชาวจีนอพยพเนี่ยก็คือแบบเป็นสูตรสำเร็จเนาะคือเราจะเห็นว่าแบบคนจีนอพยพในช่วงนั้นเนี่ยในช่วงปี 2502 นะครับเขาก็อพยพมาจากเมืองจีนนะครับสี่พี่น้องตระกูลพัฒนาอเนกนะครับก็ทั้งสี่พี่น้องเนี่ยต้องเรียกว่าแบบเป็น low profile สุดๆเลยนะคือหารูปเท่าไหร่ก็หาไม่เจอเว้ยแล้วก็แบบไม่ค่อยมีใครรู้จักแบบชื่อจริงของทั้ง4คนเลยอ่ะอันนี้คือสิ่งที่ผมแปลกใจมากเลยนะว่าแบบทั้ง4คนเนี่ยเป็นใครแล้วก็ทำไมเขาถึงแบบ keep low profile ได้ขนาดนี้อะไรเงี้ยครับคือแบบมันไม่รู้นะอันนี้อาจจะเป็นความคิดของผมเองว่า เขาก็เก่งดีที่แบบว่าไม่ต้องไป ทำตัวให้โดดเด่นไม่ต้องไปออกสื่อไม่ต้องไปโฆษณาหรือว่าแบบไม่ต้องไปทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ยเพื่อให้ตัวเองแบบให้คนอื่นเห็นน่ะคืออย่างเราเห็นธุรกิจในปัจจุบันใช่ไหมยิ่งเราออกสื่อมากเท่าไหร่โอกาสในการประสบความสำเร็จอะดึงดูดคนที่สนใจอะครับให้เข้ามาหาเราถูกปะแต่ว่าอันเนี้ยเขาไม่ได้ทำอย่างนั้นเลยนะก็คือแบบเขาก็ keep low profile ไปเรื่อยๆแล้วก็ success มาเรื่อยๆเลยแล้วก็แบบเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆก็แปลกดี มีแต่คนรู้เพียงว่าสี่พี่น้องตระกูลพัฒนาอเนกเนี่ยเป็นชาวจีนอพยพที่เข้ามาอยู่ในเมืองไทยแล้วก็เริ่มต้นทำธุรกิจแรกก็คือร้านโชห่วยนะครับผมพวกเขามองเห็น โอกาสว่าในไทยเนี่ยยังขาดสินค้าประเภทน้ำหวาน ซึ่งเขาบอกว่าตอนนั้นน่ะมันจะมีพวกโคลา มีพวกโซดา มีพวกน้ำหวานโซดาประมาณนี้นะ แต่ว่าก็ไม่ได้มีแบบพวกน้ำหวานเข้มข้นอะไรเงี้ยขึ้น ไม่มีน้ำหวานเข้มข้นประมาณนี้เหมือนที่เขาทำอยู่เนี่ยขึ้นมาเนาะ เขาก็เลยแบบอ่ะก็ลองทำดูครับ ลองแล้วก็ทดลองทำน้ำหวานเข้มข้นขึ้นมา ก็ขายมาตั้งแต่ปี 2502 นี่แหละ แต่มาจดทะเบียนบริษัท Hale's Trading ในปี 2521 เนาะ แล้วก็หลังจากนั้นก็เริ่มขายแบบในรูปแบบของบริษัทเป็นต้นมา ในปี 2558 ก็เริ่มขยายไปต่างประเทศครับ ยุโรปบ้าง อาเซียน แล้วก็จีนอะไรเงี้ยครับ นี่คือตลาดหลักๆ แล้วก็อเมริกาก็มีคนมาแกะไอ้โลโก้ของ Hale's Blue Boy ด้วยน้องหมี เพราะว่าโลโก้ของ Hale's Blue Boy อ่ะ คำว่า Hale's นะครับ H A L E แล้วก็ apostrophe S เนี่ย เป็นตัวหนังสือที่ไม่ได้ทำขึ้นมาจากคอมพิวเตอร์ด้วยนะ เขาบอกว่าที่เขาใช้อ่ะ คือเขาใช้ไม้แกะสลัก แล้วก็พิมพ์ปริ้นเอาอ่ะ
อือฮึ
อะไรประมาณนี้ด้วยอ่ะ คือแบบแม่งโคตรขลังอ่ะ <laughs> แล้วก็โลโก้ของแบรนด์ครับ ที่จะเป็นเจ้าหนูน้อย เจ้าหนูใส่เอี้ยมเนี่ย คือมันที่มาที่ไปมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับ ซึ่งอันนี้เขาก็บอกว่าไม่มีคนทราบอีกแล้วว่าต้นตอของแบรนด์ ต้นตอของไอ้เจ้าหนูน้อยเนี่ยมันเป็นใครเว้ย ไม่มีคนรู้ แต่ว่าเขาบอกว่าไอ้ตัวโลโก้เนี่ยมันเหมือนคล้ายๆกับแบบว่า ไอ้เด็กผู้ชายอ่ะ คือแบบแบรนด์มันชื่อ Hale's ใช่ไหม Hale's แล้วก็ Blue Boy อะไรเงี้ยครับ Blue Boy ซึ่งคำว่า Blue Boy เนี่ยมาจากคำว่า Blue Collar Boy ก็คือแบบเป็นเด็กผู้ชายชนชั้นแรงงานอะไรประมาณนี้
โอ้
อ๋อโอเคใช่ไหม Blue Collar Boy ก็คือแบบเป็นเด็กผู้ชายชนชั้นแรงงาน ซึ่งเขาบอกว่านี่เป็นกลุ่มลูกค้ากลุ่มแรกๆของบริษัทที่อยากจะทำน้ำหวานขึ้นมาเพื่อให้กลุ่มคนเหล่านี้ที่แบบใช้แรงงาน คนที่แบบอยากจะซื้อสินค้าที่เข้าถึงได้เนาะ แล้วก็แบบเวลาอากาศร้อนๆก็สามารถที่จะชงแล้วก็ดื่มได้เลยอะไรเงี้ยครับ อากาศร้อนๆก็ชงแล้วก็สดชื่นอะไรประมาณนี้ ชุดเอี้ยมยีนใช่ไหม หมวกมีปีกรองเท้าบูทเริ่มดูมีเหตุผลเนาะ เขาก็บอกว่าเนี่ยแหละต้นตอของโลโก้ของ Hale's Blue Boy ก็คือนี่แหละเป็นคำว่า Blue Collar Boy นั่นเองนะครับ คือที่จริงแล้วมันชื่อว่าแบรนด์ว่า Hale's แล้วก็ Blue Boy เนี่ยมาทีหลัง คนที่บอกเนี่ยเขาเนี่ยก็คือใครก็ไม่รู้นะ ก็คือแบบทุกคนก็ พยายามจะแบบแกะไอ้สัญลักษณ์ของเนี่ย Hale's Blue Boy ออกมาว่าเอ้ยมันหมายความว่ายังไงกันแน่อะไรประมาณนี้ ซึ่ง อันนี้ก็เป็นทฤษฎีเนาะผมไม่รู้ว่าจริงแท้แค่ไหนอะไรยังไงนะครับ แต่ว่าก็ถ้าสมมติว่าใครรู้แล้วกันเนาะว่าแบบ ไอ้ตัวโลโก้เนี่ยมันเป็นไปเป็นมายังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์มาให้ฟังด้วยเนาะนี่คือเป็นทฤษฎีหนึ่งเป็นความเชื่อหนึ่งแล้วกันที่คนคิดว่าอ่ะไอ้ตัว Blue Boy เนี่ยมันน่าจะเป็นประมาณนี้ ซึ่งคุณประยุทธ์พัฒนาอเนกเนาะอันนี้เป็นทายาทรุ่นที่2ละผู้จัดการทั่วไปฝ่ายต่างประเทศเนี่ยเขาบอกว่ามีครั้งหนึ่งที่เขาไปสัมภาษณ์มีครั้งเดียวนะที่เขาไปสัมภาษณ์ในปี59คือตอนนั้นนะพยายามกำลังขยายไปที่ต่างประเทศแล้วก็ทีนี้เนี่ยเขาก็เหมือนแบบออกไปออกงานอะไรสักอย่างหนึ่งก็มีคนไปสัมภาษณ์เขาเว้ยแล้วก็ผมก็ไปหาบทสัมภาษณ์นี้มาอยู่ในสื่อกรุงเทพธุรกิจบางถ้าจำไม่ผิดอ่ะตั้งแต่ปี59แล้วอ่ะแล้วก็หลังจากนั้นก็จะไม่มีเลย คือแบบโอ้โหมันสุดยอดมากคุณประยุทธ์พัฒนาอเนกเนี่ยเขาบอกว่าเราเลือกที่จะเติบโตแบบค่อยเป็นค่อยไปเนาะไม่หวือหวาไม่ต้องการกู้หนี้ยืมสินมาสร้างการเติบโตไม่มีแพลนจะแตกลายไปทำสิ่งที่เราไม่ถนัด และยังไม่คิดจะเข้าตลาดหลักทรัพย์ เป็นแบบ แบรนด์ที่ super extremely conservative คือแบบโคตรแบบอนุรักษ์นิยมอะแบบอย่างแท้จริงอะคือถ้าสมมติว่าเข้าไปดูในกรมพัฒน์อะ เราจะเห็นเลยนะรายชื่อของคณะกรรมการอะมีทั้งหมดอยู่8คนเว้ยแล้วก็8คนเนี่ยนามสกุลเดียวกันหมดเลยพัฒนาอเนกเนี่ยทั้งหมดเลยธุรกิจในครอบครัวหลักพันล้านอะ ในตลาดที่ไม่ได้อยู่ในตลาดหุ้นอะน้องหมีคือแบบแล้วก็มีมา60ปีอะคือมันแบบเฮ้ย มันเป็นไปได้เว้ยอะไรประมาณนี้ครับซึ่งแบบยังเจ๋งมาก แล้วก็คุณประยุทธ์พัฒนาอเนกเนี่ยบอกว่าปัจจัยในความสำเร็จนะครับมันมีอยู่ประมาณ3อย่างก็คือ1เนาะคือเรื่องคุณภาพเขาบอกว่าเขาจะไม่เข้าไปยุ่งกับพวกตลาด พวกอุตสาหกรรมอะครับเหมือนคล้ายๆกับแบบสร้างน้ำหวานขึ้นมาเพื่อส่งโรงงานที่ทำผลิตพวกขนมพวกอาหารอะไรเงี้ยเพราะว่าเขารู้สึกว่าถ้าสมมุติว่าทำน้ำหวานน่ะส่งโรงงานเหล่านั้นนะครับแน่นอนว่ามันได้ยอดขายที่เพิ่มขึ้นแต่ว่ามันก็ต้องแลกมาด้วยคุณภาพที่ลดลงและ แน่นอนครับคือเขาบอกว่ามันไม่ใช่สิ่งที่เราถนัดเขาจะทำแค่สิ่งที่เราถนัดเท่านั้นแล้วก็เราจะไม่ด้อยคุณภาพลงเด็ดขาดอีกอย่างนึงที่เขาบอกก็คือว่าสาเหตุที่เขายังใช้ขวดแก้วมาจนถึงทุกวันนี้ครับที่ยังเป็น Hale's Boy ยังเป็นขวดแก้วอยู่เนี่ยถึงแม้ว่าต้นทุนมันจะสูงเนี่ยเพราะว่ามันรักษาคุณภาพของน้ำหวานได้ดีกว่าอย่างอื่นผลิตภัณฑ์อย่างอื่นเนี่ยอันนี้คืออย่างแรกนะคุณภาพที่ยังคงไว้ตั้งแต่มา60กว่าปีน้องหมีบอกว่าคุณภาพมันอาจจะจางลงแล้วอันนี้ผมไม่รู้นะแต่ผมรู้สึกว่ามันก็ยังเหมือนเดิมอันนี้ในความส่วนตัวของผมเองแล้วกันอย่างที่2ก็คือกลุ่มลูกค้าที่ไม่ว่าใครก็กินซึ่งเขาก็บอกว่ามันเป็นกลุ่มลูกค้าตั้งแต่กลุ่มแรงงานเลยจนถึงแบบกลุ่มไฮโซเนี่ยเขาบอกว่าแบบ ลูกค้าของ Hale's Boy เนี่ยถูกสร้างขึ้นมาจากแรกๆอ่ะเป็นกลุ่มคนชั้นกลางก็จริงนะแต่ว่าพอมันขยายออกไปครับคือทุกชนชั้นสามารถกินได้หมดเลยแล้วก็เข้าถึงได้ด้วยราคาที่แบบไม่แพงมากอะไรเงี้ยครับและอย่างที่3อันนี้ก็สำคัญมากก็คือมันมีการปรับแต่งได้แบบ มหาศาลคือแอปพลิเคชันของมันนะครับทำได้เยอะมากคือถึงแม้ว่ามันจะเป็นน้ำหวานเข้มข้นใช่ปะแต่ว่าคนที่เอาน้ำหวานเข้มข้นเนี่ยไปทำเป็นเมนูต่างๆนานาเป็นสินค้าเป็นขนมเป็นอะไรต่างๆเนี่ยคือแบบมีเยอะมากบางคนเอาไปทำเป็นพวกเบเกอรี่ก็มีนะครับบางคนเอาไปทำเป็นเครื่องดื่มบางคนเอาไปทำเป็นไอศครีมคือแบบมันทำได้แบบหลายพันอย่างแบบไม่รู้ว่ากี่อย่างอ่ะคือถ้าเราหมีเข้าไปที่เว็บไซต์ของเขาอ่ะเขาจะมีเมนูให้ดูด้วยนะว่าแบบสามารถที่จะทำอะไรนู่นนั่นนี่ได้บ้างอะไรเงี้ยครับซึ่งเขาขายแค่น้ำหวานนี่แหละมีอยู่9รส9รสแค่นี้เลยจบแล้วก็ผลิตภัณฑ์มีแค่นี้แล้วเรารู้สึกว่าโอ้โหไม่แบบยังเจ๋งมากก็คือนี่แหละครับเขาบอกว่าแบบปัจจัยความสำเร็จมีอยู่3อย่างก็คือ1คุณภาพ2ก็คือกลุ่มลูกค้าที่ไม่ว่าใครก็กินได้และ3ก็คือแบบการใช้งานที่ปรับแต่งได้เรื่อยๆคือแบบและอีกอย่างนึงคือมันไม่ต้องสอนด้วยไงคือแบบว่าคุณซื้อผลิตภัณฑ์ของเราไปใช่ปะคนส่วนใหญ่แล้วที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าหรือว่าเป็นพ่อครัวแม่ครัวอะไรเงี้ยเขาก็จะไป adjust ของตัวเองเขาก็จะไปทำแบบในสูตรของตัวเองอะที่เขาสนใจอะไรเงี้ยที่เขารู้สึกว่าเนี่ยน่าจะอร่อยอะไรเงี้ยก็ทำเสร็จปุ๊บมันขายได้ปุ๊บมันมีคนลอกเอาไปทำไปเรื่อยๆใช่ไหมก็แบบพัฒนาไปเรื่อยๆอะไรประมาณนี้ซึ่งนี่แหละ ผมก็รู้สึกว่า Hale's Blue Boy เนี่ยมันเป็นแบรนด์หนึ่งที่แบบรู้สึกชอบมากนะส่วนตัวคือไม่ใช่ชอบแค่สินค้านะคือแบบสินค้าของเขาอร่อยอยู่แล้วล่ะเพราะว่าของผมก็มีติดบ้านอยู่ตลอด
คำพูดถึงว่า Hale's Blue Boy พี่เราจะนึกถึงตอนเราเป็นเด็กที่แบบแม่ชงให้กิน
เออ
หรือว่าเวลาไปกินน้ำแข็งใสเฮ้ยทำไมมันเป็นอะไรที่ทำให้เรานึกถึงช่วงเวลาแห่งการเป็นเพราะพี่อาจจะมีลูกเล็กหรือเปล่าเขาไม่แน่ใจนะ
ใช่ๆๆ
แบบ
ผมเวลาแบบกลับมาจากโรงเรียนอะไรเงี้ยครับป๊าชงน้ำแดงให้หน่อยอะไรเงี้ยเออประมาณเนี้ยก็จะแบบก๊อกแก๊กๆๆชงน้ำแดงให้ลูกกินอะไรประมาณนี้ส่วนตัวเองก็กินนะคือแบบอากาศร้อนๆก็แบบไปชง Hale's Blue Boy กินอะไรเงี้ยบีบมะนาวใส่หน่อยโอ้โฮโคตรอร่อยเลยเออ
ก็มันอันนึงนะคะทุกท่านก็คือว่า เราจะมีเหมือนกับอย่างถ้าลองสังเกตดูสินค้าหรือผลิตภัณฑ์หลายอย่างเขาจะมีรสอะไรนะแดงมะนาวอะไรแบบนี้เราเชื่อว่าหนึ่งในคำว่าแดงมะนาวเนี่ยมันมีที่มาจากการได้
อืม
inspiration มาจากน้ำแดง Hale's Blue Boy อะแต่จริงๆผลิตภัณฑ์เขาเวลาเรานึกถึงแต่น้ำแดงเนาะแต่เขามีหลายรสกว่านั้นนะ
อืม
<laughs> อันนี้อยากจะบอก
มีเยอะมาก มีน้ำแดง
ใช่
มีน้ำเขียว มีเมลอน มีมะลิ มีกุหลาบ มีลิ้นจี่ มีอะไรอีกวะเหลืออีก2อันจำไม่ได้ละคือแบบมีเยอะพอสมควรแหละสละไซเดอร์อะไรก็ไม่รู้นั่นแหละแต่ว่าแบบมีเยอะอะมี9อย่างมี9อย่างจะบอกว่าเยอะก็ไม่เยอะนะมีอยู่9อย่าง <chuckles> มันก็แบบมี9 SKU แต่ว่าแบบมันสามารถที่จะไปสร้างแบบผลิตภัณฑ์อื่นๆได้เยอะมากแต่ว่านอกจากผลิตภัณฑ์ที่ผมชอบมาคือรสชาติเนี่ยแน่นอนแล้วผมชอบอยู่แล้ว แต่ว่าอีกสิ่งหนึ่งที่ผมชอบมากคือแนวทางเว้ยแนวคิดที่มันแบบแน่วแน่และไม่วอกแวกออกจากสิ่งที่แบบตัวเองเชื่อคือแบบว่าเฮ้ยบริษัทกำไรพันล้านอะคือแบบคุณสามารถที่จะทำอะไรก็ได้อะคือคุณจะแตกลายออกไปทำอย่างอื่นทำนู่นทำนี่ได้หมดอะแต่ถามว่าแบบเขาทำไหมเขาบอกว่าไม่เขาไม่เอาเขาเก่งแล้วก็เด่นอยู่เรื่องน้ำหวานแล้วก็ทำตรงเนี้ยให้ดีที่สุดเว้ยบริษัทก็ประสบความสำเร็จมหาศาลนะครับคือแบบไม่จำเป็นต้องเข้าตลาดหุ้นไม่จำเป็นต้องออกสื่อเติบโตแบบค่อยเป็นค่อยไปซึ่งแตกต่างจากแนวคิดแบบที่เติบโตเร็วๆเหมือนที่เรารู้กันอยู่ประมาณเนี้ยปัจจุบันน่ะ แล้วก็ไม่ต้องรวยมากเหมือนแบบโอ้โฮต้องเป็นยูนิคอร์นอะไรประมาณนี้นะแต่ว่าคุณประยุทธ์นะครับก็ทิ้งท้ายไว้ในสัมภาษณ์ก็บอกว่าเราไม่ได้ต้องการที่จะโตมากมายเราเป็นสไตล์คนจีนที่โตแบบ step by step ไม่ใช่แบบ MBA เมืองนอกดูอย่างวิกฤตคุณจะเห็นหลายๆบริษัทที่เขาต้องการโตเร็วๆแล้วก็ไปกู้หนี้ยืมสินมาแต่พอเจอวิกฤตก็ล้มละลายเจ๊งไปเยอะมากซึ่งเราไม่ต้องการจะเป็นแบบนั้นแค่นี้เลย Basic Simple สุดๆ
ได้ <laughs> ได้ก็อยู่มายืนยงนะคะ60กว่าปีแล้วก็ตอนนี้พอขยายไปตลาดจีนแล้วว่าเอากันใหญ่ไปกันใหญ่ละแล้วเดี๋ยว
ไปกันใหญ่
<laughs> จากพันล้านนี่ทำเป็นเล่นๆนะอาจจะแบบ
เออทำเป็นเล่นนะ
โตเป็น 5-6 พันล้านอะไรอย่างเงี้ย
ใช่คือแบบโหดมากนะคือแบบเรารู้สึกว่าโอ้โฮแบบคุณทำแค่ผลิตภัณฑ์เดียวอะแล้วก็แบบทำให้มันเก่งเจ๋งไปเลยอะไรเงี้ยครับแล้วคนอื่นก็สู้ไม่ได้คุณว่าตัวเองเนี่ยเป็นอันดับ1ของประเทศไทยที่แบบสามารถที่จะทำเรื่องตรงนี้ได้อะไรเงี้ยครับซึ่งเขาก็พูดได้เต็มปากเพราะว่าเขาก็เป็นจริงๆ
แหมในฐานะของ เด็กเนาะที่โตมากับน้ำแดง
Hale's Blue Boy
Hale's Blue Boy นะมันก็รู้สึกมีความสุขแหละเวลาได้กินอ่ะถ้าไม่มีความสุขไม่กินหรอกเด็กอะเอาตรงๆน้ำหวานนะคะแต่ว่าก็ไม่แน่ใจมีใครสังเกตเหมือนเดียหรือเปล่าที่แบบเกริ่นมาตอนต้นหรือว่าเราอาจจะกลายเป็นโรคติดหวานมากขึ้นไม่รู้นะคือจำได้ว่าตอนเด็กๆอ่ะปริมาณมันจะเข้มข้น
<chuckles>
พอโตมาส่วนตัวที่สังเกตเองรู้สึกว่าต้องใช้ตัวน้ำแดง Hale's Blue Boy เนี่ยมากขึ้นเปรียบเทียบกับต่ออัตรา1แก้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแอบคิดว่าเอ๊ะหรือว่าเขามีความจืดจางลงนิดนิดหรือเปล่าแต่อันนี้ก็ไปเคลมถือว่าเดี๋ยวอาจจะผิดนะคะ แต่มันอาจจะเป็นความรู้สึกที่แบบหรือเราอาจจะอยากหวานมากขึ้นอะไรอย่างงี้ก็
<chuckles> เออหรือว่าเราชินกับความหวานที่แบบ
เป็นไปได้
เยอะขึ้นนะอันนี้อาจจะเป็นไปได้เพราะว่าที่จริงแล้วเนี่ยมีสถิติเหมือนกันว่าเรากินหวานเยอะขึ้นนะน้องหมีในหลายๆอย่างเลยนะไม่ใช่แค่น้ำดื่มที่จริงมันมีหนังสือเล่มนึงที่ Case Against Sugar มั้งถ้าจำไม่ผิดอะบอกว่าเราบริโภคน้ำตาลกันแบบในปริมาณที่เยอะมากขึ้นแบบหลายเท่าอะถ้าสมมุตินับไปย้อนไปประมาณ10-20ปีก่อนอะไรเงี้ยครับก็อันนี้ก็คือเป็นหนังสือที่ดีมากนะถ้าสมมุติว่าใครชอบเรื่องราวเกี่ยวกับ สุขภาพแล้วก็ชอบเรื่องราวเกี่ยวกับว่าอะบางคนเข้าใจผิดว่าแบบไขมันเนี่ยเป็นตัวการที่จะทำให้แบบเกิดโรคหัวใจนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยครับไปอ่านหนังสือเล่มนี้แล้วจะทำให้ความคิดของคุณเปลี่ยนไปเลยทันทีว่าน้ำตาลเนี่ยคือแบบตัวอันตรายมากๆเลยที่สุดเลย
แต่ไม่ได้ค่ะวันนี้เราพูดถึง Hale's Blue Boy นะคะเราก็จะบอกว่าน้ำหวานนี่แหละเป็นตัวชุบชีวิตชูใจ
อ๋อแต่น้ำหวานอร่อยน้ำหวานอร่อย <laughs>
โอเค นะคะก็แหมพูดเสร็จอันนี้พูดแบบไม่ได้อะไรนะมันใช้ข้อเปรี้ยวปากไม่ได้บอกรู้สึกปากหวานขึ้นมาทันทีเลยอยากจะแบบกลับไปเสาะหา Hale's Blue Boy แล้วก็มากินมาทำใส่น้ำแข็งใสแล้วก็ใส่ขนมปังโอ้โหแบบพูดแล้วมีความสุขก็ขอขอบคุณนะคะบริษัทขอขอบคุณ
ใช่
Hale's Trading นะคะที่อยู่คู่กับคนไทยมาอย่างยาวนานแล้วก็ทำให้เดียนเนี่ยเติบโตมาได้เป็นผู้เป็นคนจนถึงทุกวันนี้นะคะก็ฝากขอบคุณแทนคนไทยอีกหลายสิบล้านคนด้วยนะคะ
<laughs> ใช่ครับใช่ที่ทำให้เรารู้สึกสดชื่นในวันร้อนๆแล้วก็ไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็ตามไม่ว่าคุณจะอยู่ในไม่ได้อยู่ในสปอตไลต์ก็ถ้าสมมุติมีใครรู้จักแล้วก็ฟังพอดแคสต์นี้อยู่ก็ฝากไปขอบคุณเขาด้วยที่ทำผลิตภัณฑ์ตัวนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็ทำให้เรามีความสุขในทุกๆวันได้ใช่ไหม
นี่นะคะขอขอบคุณมากค่ะแล้วก็หวังว่าจะหวานกันไว้ทุกวันนะคะแหม episode นี้ฟังแล้วมดขึ้น
<chuckles>
เลยนะคะค่ะพอดแคสต์โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านมากๆนะคะที่ฟังเราเมาส์แตกกันจนจบรายการแล้วก็ในสัปดาห์หน้าพี่โสพลกับน้องหมีจะพาไปพบกับอะไรอย่าลืมรอติดตามฟังกันนะคะสำหรับวันนี้ขอลากันไปก่อนนะคะสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ